3นักบินอวกาศได้ถูกส่งขึ้นไปบนยานบินเพื่อโปรเจกต์ครั้งใหญ่ที่เขาจะได้ถูกขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เคยเอาเท้าขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์นะครับทว่าพวกเขาอาจไม่รู้เลยนะครับว่าไอการส่งพวกเขาขึ้นไปครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การส่งขึ้นไปบนดวงจันทร์ก็ได้ แต่เป็นการส่งขึ้นไปตาย ให้กลายเป็นปู่โสมเฝ้าอวกาศเพื่อที่สร้างความดราม่าให้กับฝูงชนที่กระหายความดราม่าเสียเหลือเกินนะครับ ซึ่งทำไมเรื่องราวมันถึงเป็นเช่นนั้น แล้วนักบินเหล่านั้นเนี่ยเขาจะต้องเจออะไรกันในอวกาศบ้าง เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในหัวข้อเหตุวินาศกรรม Apollo 13 นะครับ โดยไอ้โปรเจกต์ Apollo 13 นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่รู้จะซวยเพราะว่ามันเป็นตัวเลข 13 unlucky number หรือเปล่านะ เพราะโดยส่วนตัวเอาจริงๆ แล้วแอดก็ไม่ค่อยเชื่อไอ้เรื่องราวงมงายแบบนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าจากเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้เป็นคำนิยามนะครับ นอกจากซวยซ้ำซวยซ้อนฮะ คือว่ากันว่าตั้งแต่เขายังไม่ได้มีการเอายานขึ้นไปเลยนะครับ มันก็มีเรื่องโชคไม่ดีขึ้นในหมู่นักบินและ อย่างเช่นว่ามีคนหนึ่งของทีมนักบินนะครับดันไปติดโรคหัดเยอรมันมาจากเพื่อนของลูกชายเขาครับ แล้วก็ดันมาทำงานแบบไม่รู้ตัวด้วยไง คือให้เพื่อนๆนึกถึงตอนที่เราไปทำงานหรือไปเรียนในห้องเรียนที่มีคนเป็นโควิด โดยไม่รู้ตัว แล้วมันบอกทีหลังว่าเอ้ยเราเป็นโควิดนะนั่นแหละครับไอ้คนทั้งห้องก็แบบว่าอ้าวแล้วข้าจะติดโรคไหม อารมณ์ในหมู่ฝูงนักบินก็เป็นประมาณนี้เลยครับ เพียงแค่ว่าไอ้โรคหัดเยอรมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากโควิดนิดหน่อยก็คือ ถ้าหากใครมีภูมิแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่เป็นโรคหัดเยอรมันอีกก็ได้ แต่ประเด็นคือมันดันมีหนึ่งนักบินใน 3 นักบินหลักที่ชื่อว่าเคนนะสิครับ ที่พี่แกเนี่ยไม่เคยไปฉีดวัคซีนหรือมีภูมิอะไรใด ๆ มาก่อนเลยทำให้ทางองค์กรนาซาของสหรัฐนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวพี่เคนแกขึ้นไปแล้วเนี่ยแกจะเป็นโรคหัดอะไรในขณะเดินทางหรือเปล่า ดังนั้นนะครับเขาก็เลยสั่งห้ามเฮียเคนแกไม่ให้บินขึ้นไปบนนั้นเลยครับ คืออันนี้ถ้าแอดเป็นเฮียเคนนี่แอดก็คงจะด่าเสียเทเสียกับไอ้คนที่เอาโรคมาติดจริงๆนะฝึกบินมาแทบตายสุดท้ายโดนเทไม่ให้ขึ้นบินครับ คือที่จริงแล้วเนี่ยไอ้โรคหัดเยอรมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่โรคอะไรร้ายแรงมากนะ แต่ว่าทางองค์กรการบินนะครับเขาก็คงไม่อยากจะให้มีใครป่วยขึ้นไปทำงานบนอวกาศหรอกใช่ไหมเพราะแบบแค่รักษาตัวเองลำพังบนนั้นนี่มันยังยากเลย นี่จะเอาคนป่วยขึ้นไปด้วยมันคงจะยากมากขึ้นแน่ ดังนั้นเองทางองค์กรก็เลยได้เอาตัวสำรองที่ชื่อว่านักบินแจ็คเนี่ยสลับตัวให้ไปเป็นนักบินหลักแทนเพียงแค่ 3 วันก่อนที่ Apollo 13 จะออกเดินทางนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีโชคดีอยู่บนโชคร้ายบ้างนะ คือด้วยความที่ว่านักบินแจ็คผู้นี้นะครับเขาเป็นคนที่ได้เริ่มฝึกพร้อมๆกับกลุ่มนักบินจริงในสถานการณ์เดียวกันด้วยระยะเวลาเดียวกันนะเขาก็เลยพอจะเทียบกับนักบินหลักได้ว่างั้นเถอะ แต่เท่านั้นยังไม่พอครับความซวยซ้ำสองเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นตอนที่ทางนาซากำลังจะส่งจรวดให้ขึ้นไปอยู่นอกอวกาศนะครับก็ว่ากันว่าไอ้หนึ่งในเครื่องยนต์ที่ได้ดีดยานขึ้นไปบนน่านฟ้าเนี่ยมันเกิดดับลงแบบไม่มีสาเหตุอยู่ครับทำให้ตัวยานเนี่ยอาจจะไม่มีแรงส่งพอ แต่ถ้าว่าโชคดีครับนาซาเขาได้แก้ไขทัน ก็เอาเครื่องยนต์ตัวอื่นๆนี่แหละช่วยเสริมพลังผลักออกนอกโลกนะครับทำให้ Apollo 13 เนี่ยได้ออกไปนอกโลกได้อย่างสบายฉิว ที่เมื่อเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคิดถึงภาพแบบคนรอดูการส่งจรวดแบบตื่นเต้นอะไรอยู่ไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่ากลับกันครับ ผู้คนในยุคนั้นส่วนใหญ่นะครับเขากลับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการส่งกระสวยนี้ขึ้นไปแล้วครับหรือจะบอกว่าไม่สนใจเลยก็ว่าได้ฮะเนื่องจากว่าย้อนกลับไปในยุคนั้นที่ Apollo 13 ได้ถูกปล่อยตัวขึ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยมันก็มียานรุ่นพี่หลายลำได้ถูกส่งขึ้นไปบนดวงจันทร์อยู่มากหลายละมากจนกระทั่งทุกคนมองว่าไอ้เรื่องการเอามนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์เนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องง่ายๆขี้ๆฮะทำครั้งนี้เนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรแตกต่างหรอกนั่นแหละครับทุกคนก็เลยไม่ได้มีอะไรใส่ใจกันเลยทีเดียวนาซาอยากจะบินก็ปล่อยให้เขาบินไปแล้วกันและเอาจริงๆนะครับไอทีวีตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแม้กระทั่งการถ่ายทอดสดพวกนักบินตอนอยู่บนยานอวกาศอะไรเหมือนกับทุกครั้งด้วยนะจนไอความน่าเบื่อของการส่งคนขึ้นไปบนพระจันทร์แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดครับว่าไออุบัติเหตุที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของทางองค์กรนาซาหรือเปล่าที่เขาตั้งใจจะกู้ความ hype หรือว่าเรียกความนิยมในการส่งยานสำรวจอวกาศให้กลับมาอีกครั้งนะครับคือถ้าผู้คนมองว่าการส่งยานขึ้นไปบนดวงจันทร์เนี่ยมันง่ายซะขนาดนี้เนี่ยทางนาซาก็เลยอาจจะอยากเรียกเรตติ้งในการให้คนมาดูการส่งจรวดเยอะๆหน่อยด้วยการใส่ดราม่าลงไปนะครับที่อันนี้แอก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดนะครับสมคบคิดแล้วที่น่าสงสารที่สุดคืออะไรรู้ไหมก็คือไอ้นักบินที่เขาได้บินไปรอบนี้นะครับเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไม่มีการถ่ายทอดสดโชว์ฮีแกอยู่บนอากาศครับฮีแกก็เลยอุตส่าห์ live show บินอวดโชว์รอบยานเลยว่าตรงนี้มีอะไรบ้างอะไรบ้างเหมือนกับการ live stream โชว์บ้านใหม่ให้ดูทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น live stream ที่ไม่มีคนดูสิครับน่าสงสารมากเป็น live stream ทิปนะฮะ และแล้วเรื่องราวความวายป่วงทั้งหมดมันก็ได้มาเริ่มเกิดขึ้นตอนนี้แหละครับคือหลังจากที่นักบินอวกาศได้ปิดกล้องไปเพียงแค่6นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับพวกเขาก็ได้ยินเสียงตูมดังขึ้นมาขนาดใหญ่เลยครับ ขณะที่ว่าทางยานอวกาศนะครับได้สูญเสียกับการติดต่อทางโลกไปเป็นเวลา2วินาทีเลยแล้วตัวยานนี่ก็สั่นสะเทือนไปทั้งลำเลยนะครับที่ตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็คิดว่ามันจะต้องมีขยะหรือว่าอุกกาบาตอวกาศอะไรเนี่ยพุ่งมาชนโลกอย่างแน่นอนเลยที่ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับพวกเขาก็จำเป็นจะต้องรีบปิดประตูกั้นห้องระหว่างยานก่อนครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้ายานมันมีรูรั่วตรงไหนใช่ไหมไออากาศที่พวกเขาได้หายใจนะครับมันจะหลุดออกไปข้างนอกหมดครับดังนั้นเองก็เลยซีลประตูไอห้องที่คิดว่ามันจะรั่วเนี่ยหมดเลยครับเพียงแค่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยพวกเขากลับพบว่ามันไม่ใช่การอุกกาบาตชนอะไรครับเพราะว่าไอเสียงตู้มพร้อมกับการสั่นสะเทือนที่มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากหนึ่งในถังออกซิเจนของตัวยานที่ได้บรรทุกมานะครับมันเกิดระเบิดขึ้นครับที่อันนี้เองก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสับเพร่าของทางพนักงานบินบนผืนโลกหรือว่าเป็นความตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเอาตามหลักทฤษฎีสมคบคิดนะครับ เพราะว่ากันว่าไอตอนที่เขาได้เตรียมยานนี้ขึ้นมาให้บินอยู่นอกโลกเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมีพวกเจ้าหน้าที่ที่เขาเช็คความปกติของยานนะครับเขาไปเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับถังออกซิเจนเนี่ยแหละที่แอดจะขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอธิบายไปไม่เข้าใจหลับกันแน่แต่เอาเป็นว่ามันก็เป็นปัญหาที่พวกเขาไม่ได้แก้นะครับเขาคิดว่าไม่เป็นไรฮะก็ปล่อยไว้จนในที่สุดนะครับพอยานมันได้บินขึ้นมาแล้วเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเป็นกระแสไฟเปี้ยเปี้ยแล้วไปโดนออกซิเจนเข้าเนี่ยซึ่งเพื่อนๆคิดดูสิครับออกซิเจนเมื่อโดนกับไฟนิดหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันก็เกิดเป็นคานตูมระเบิดเป็นโกโก้คานสิครับนั่นแหละครับก็คือสาเหตุที่ยานนี้เนี่ยได้สั่นสะเทือนราวกับว่ามีอุกกาบาตเข้ามาชนนั่นเองนะครับที่ไอตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเล่านิดนึงนะครับว่าทำไมนักบินอวกาศเนี่ยเขาถึงไม่รู้เลยว่าไอแรงระเบิดที่มันได้ตู้มขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันไม่ใช่อุกกาบาตตั้งแต่ตอนแรกครับ ที่สาเหตุมันก็เกิดจากว่าไอตอนที่เขาได้อยู่ในยานนะครับมันไม่สามารถจะชะโงกทัวร์ออกไปมองข้างนอกยานได้ไงว่าไอตรงข้างๆยานนี้เนี่ยมันโดนอุกกาบาตอะไรชนหรือเปล่าคือมันไม่เหมือนกับหน้าต่างรถนะครับที่เราจะเปิดหัวไปแล้วก็ไปชะโงกดูได้เอาจริงๆขนาดบางทีเราอยู่บนรถแล้วโดนอะไรมาชนเนี่ยเรายังต้องลงไปดูข้างล่างเลยใช่ไหมแต่นี่มันทำไม่ได้ครับพวกนักบินนี่นะก็เลยได้พยายามตกใจอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะมารู้ตัวอีกทีว่ามันไม่ใช่อุกกาบาตชนก็เมื่อตอนที่เขาได้ไปดูหน้าปัดแบบออกซิเจนของยานนะครับว่ามันแบบลดลงมากแล้วทำให้นักบินเนี่ยเกิดกลัดกุ้มกันขึ้นมาทันทีเลยเพราะออกซิเจนมันก็จำเป็นต่อการหายใจของคนที่อยู่ในยานใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าความสำคัญของออกซิเจนเวลาอยู่ในอากาศเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่เราจะสูดเข้าปอดอย่างเดียวนะถ้าว่าออกซิเจนนะครับยังมีส่วนสำคัญต่อการเป็นเชื้อเพลิงให้ยานอวกาศด้วยครับเนื่องจากว่าไอการทำงานของยานอวกาศที่เราได้ส่งบินขึ้นไปข้างบนนั้นนะมันไม่ได้ใช้น้ำมันอย่างที่หลายๆคนอาจจะคิดกันนะครับแต่ทว่าเขาจะใช้พลังงานซึ่งเกิดจากการสันดาปกันของออกซิเจนกับก๊าซไฮโดรเจนครับที่การทำงานของมันเป็นยังไงช่างมันนะครับแต่เอาเป็นว่าพอมันมาสันดาปกันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้าให้พลังงานกับยานบินนั่นเองและนอกจากนั้นเองนะครับไอการสันดาปนี้เนี่ยก็ทำให้มนุษย์อวกาศนะครับสามารถมีน้ำได้ดื่มกินด้วยครับเพราะว่าไฮโดรเจน H พอมันมาบวกกับ 2O มันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็เป็น H2O ที่ก็คือน้ำนั่นเองใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็เลยบอกว่าออกซิเจนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเวลาตัวยานได้ขึ้นไปล่องลอยเท้งเต้งอยู่บนอวกาศที่ในตอนนี้หลังจากที่ถังหนึ่งมันได้ตู้มไปแล้วนะครับพวกเขาก็ยังมีออกซิเจนหลงเหลืออยู่1ถังครับที่ทำให้พลังงานในการบินสำรวจอวกาศครั้งนี้นะครับมันเพียงพอแค่การจะบินกลับมาบ้านได้ครับอย่าไปคิดว่าจะไปลงจอดอะไรบนพระจันทร์เลยคือถ้าลงแล้วก็คงไปตายบนนั้นนั่นแหละครับดังนั้นเองแผนการของนักบินอวกาศเนี่ยก็เลยต้องปรับเปลี่ยนใหม่เลยกลายเป็นแผนการกลับมาบ้านให้ได้ปลอดภัยแทนครับที่ภาพในหัวของเพื่อนๆตอนนี้ก็คงจะเป็นแค่หักลำยานแล้วก็บินกลับมาบ้านใช่ไหมครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าไอการบินบนห้วงอวกาศเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการขับรถบนท้องถนนหรือว่าเอาเรือไปแล่นในน้ำนะที่แบบนึกอยากจะกลับลำเมื่อไหร่ก็หันกลับได้เลยแต่ถ้าว่ามันจำเป็นจะต้องใช้แรงส่งจากพลังงานอย่างมากในการกลับลำด้วยครับซึ่งติดอยู่ที่ว่า 1 ไอ้พลังงานตอนนี้ที่เขามีเนี่ยมันมีแทบจะไม่พอแล้วครับกับ 2 ถ้าหากจุดพลังงานขึ้นไปเพื่อจะขับเคลื่อนยานอีกก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปโดนรูรั่วอะไรแล้วทำให้ยานเนี่ยตูมระเบิดได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าระเบิดคราวนี้ทีเนี่ยไม่ใช่แค่ถังออกซิเจนหายนะครับแต่เป็นชิปครับที่มันหายนั่นแหละครับพวกทีมอวกาศก็เลยจำเป็นต้องใช้แผน 2 เลยก็คือการใช้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นะครับในการช่วยเหวี่ยงยานอวกาศเนี่ยให้กลับเข้าสู่โลกเองที่อันนี้จะพูดยังไงให้เพื่อนๆเห็นภาพแบบไม่งงดีอะคืออย่างนี้ครับเขาจะพยายามผลักเอาตัวยานเนี่ยเข้าไปบินวนรอบๆดวงจันทร์นะครับไปบินอ้อมเลยให้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เนี่ยมันได้เหวี่ยงยานกลับมาบนโลกนะครับคือถ้าใครยังไม่เห็นภาพก็ให้นึกถึงนักระบำรูดเสาก็แล้วกันคือขอโทษจริงๆที่ต้องใช้อันนี้เพราะมันไม่รู้จะมีอะไรที่มันอธิบายได้เห็นภาพมากกว่านี้แล้วให้เรานึกถึงภาพนักระบำรูดเสาที่เขาระบำอยู่ระหว่างสองเสาแล้วก็กระโดดไประหว่างเสานู้นเสานี้มานะครับซึ่งไอ้ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงตัวไปยังเสาตรงข้ามนะเขาก็จำเป็นจะต้องใช้แรงเหวี่ยงจากเสาที่เขาเกาะอยู่ใช่ไหมครับก็นึกถึงสภาพนั้นแหละครับที่ยานมันเนี่ยจะได้ไปถูกเหวี่ยงเอาจากดวงจันทร์ให้กลับมายังโลกครับโอ้ยตายทำไมภาพได้จังไรขนาดนี้นั่นแหละครับทางทีมปฏิบัติการนะครับก็เลยต้องพยายามนำเอาตัวยานเนี่ยไปหมุนรอบดวงจันทร์รอบหนึ่งเลยเพื่อจะให้เกิดแรงส่งอะไรอย่างที่กล่าวมานี่แหละครับที่การจะทำได้นะครับพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ยานสำรองที่แปะมาด้วยซึ่งเอาจริงๆไอ้ตัวยานสำรองนี่นะครับมันจะเป็นตัวยานที่เขาเอาไว้ใช้จอดบนดวงจันทร์นั่นนะไปจอดแล้วก็ทำภารกิจอะไรกันแล้วก็จะทิ้งไว้บนนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของนักบินอวกาศกรุ๊ปนี้มากนะครับที่ตัวถังออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้ระเบิดตู้มในระหว่างที่พวกเขากำลังได้ขับยานกลับมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่มียานสำรองที่มันจะสามารถนำเอากลับมาบ้านเลยเพราะว่ามันถูกทิ้งเอาไว้บนดวงจันทร์แล้ว นั่นแหละครับในตอนนี้นักบินอวกาศนะก็เลยได้พยายามถ่ายเทตัวเองแล้วก็ข้อมูลต่างๆไปยังยานสำรองนี้ก่อนเลยแล้วก็ใช้ไอพ่นจากยานสำรองเนี่ยแหละซึ่งแอดจะขอเรียกว่ายานดวงจันทร์ละกันนะครับที่ถึงแม้ว่ายานดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีไอพ่นแรงไม่เท่ากับยานหลักนะแต่มันก็พอให้ตัวยานมันแล่นไปได้นะครับ แต่ถ้าว่าถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังไม่สามารถวางใจได้ว่านักบินอวกาศทั้งหมดจะกลับไปสู่โลกได้ครับเนื่องจากว่าไอตัวยานสำรองที่เป็นยานดวงจันทร์เนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาให้บรรจุคนเพียงแค่2คนกับการทำภารกิจซึ่งไม่เกิน2วันเท่านั้นครับแต่ทว่าไอการเดินทางกลับโลกเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นนะครับก็คือประมาณ3วันแล้วก็ต้องมารับกับนักบินอวกาศที่มีอยู่3คนเช่นกันครับซึ่งไม่ว่าจะคำนวณยังไงเด็กอนุบาลก็ยังรู้เลยนะครับว่ายานนี้เนี่ยมันจะต้องรับนักบินอวกาศได้ไม่พอเพียงแน่ แต่ทว่าด้วยเหตุที่ความรอดมันมีอยู่เพียงแค่หนทางเดียวนะครับทั้ง3นักบินเนี่ยก็เลยต้องพยายามยัดเยียดตัวเองลงไปในยานสำรองนั้นจนเป็นปลากระป๋องนะครับแล้วก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ตัวยานนี้เนี่ยมันสามารถยืดอายุการใช้งานได้จากไม่ถึง2วันให้เป็น3วันกว่าๆนะครับนอกจากนั้นเองทางทีมอวกาศก็จำเป็นจะต้องประหยัดเสบียงทุกอย่างในการที่จะกลับเข้าสู่พื้นโลกได้อย่างเช่นข้าวปลาอาหารน้ำออกซิเจนแล้วก็พลังงานที่มีอยู่น้อยนิดของเครื่องด้วยครับคือตอนนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนึกถึงตอนที่เราอยู่นอกบ้านแล้วแบตโทรศัพท์เรามีแค่ 5% นะนั่นนะครับมันจะต้องจำเป็นแบบต้องใช้ชีวิตไอ้แบตโทรศัพท์นี้ให้มันได้อยู่รอดตลอดฝั่งก่อนที่เราจะได้เอาโทรศัพท์กลับไปชาร์จอีกรอบนะครับพอจะเห็นภาพไหมแล้วนี่ยิ่งเป็นยานบินอวกาศที่ถ้าใช้พลังงานแบบหมดไปก่อนนะครับมันก็อาจจะหมายถึงความตายได้ดังนั้นเองพวกนักบินอวกาศทั้งหมดเนี่ยก็เลยต้องเลือกใช้วิธีประหยัดแบบรัดเข็มขัดสุดๆครับก็คือไม่เปิดอุปกรณ์ต่างๆแบบพร่ำเพรื่อเลยซึ่งก็รวมถึงเครื่องทำความร้อนด้วยนั่นเองที่เมื่อปิดลงไปปุ๊บนะครับมันก็ได้ทำให้อุณหภูมิของยานบินอวกาศเนี่ยมันลดเหลือเพียงแค่3องศาเซลเซียสหรือว่าจะเป็นอุณหภูมิประมาณตู้เย็นเลยนะครับนั่นแหละครับนักบินอวกาศทุกคนก็ต้องลอยเท้งเต้งอยู่ท่ามกลางความหนาวพร้อมกับจะกินอาหารอะไรก็คงจะเป็นอาหารสภาพที่แบบอยู่ในสภาพโดนแช่แข็งนะครับบวกกับน้ำฮะที่พวกเขาก็ไม่สามารถดื่มเยอะได้ด้วยเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีน้ำจากพลังงานการสันดาปอะไรที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าว่าน้ำนี้เนี่ยมันก็ยังมีส่วนจำเป็นในการไปไหลวนเครื่องจักรต่างๆไม่ให้มันร้อนมากเกินด้วยครับเพราะถ้าเครื่องจักรต่างๆมันร้อนมากเกินเนี่ยก็ตู้มอีกรอบครับไม่ต้องพูดอะไรมากเลยทำให้ปริมาณน้ำที่นักบินอวกาศแต่ละคนจะกินได้นะครับมันก็อยู่เพียงแค่200 มิลลิลิตรเท่านั้นครับคือไม่ถึง1แก้วน้ำเปล่านะที่เท่านั้นยังไม่พอนะครับคือพอเราได้กินน้ำเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเรามันก็จำเป็นต้องทำอะไรฮะมันก็ต้องฉี่ชี้ออกมาใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าไอตอนฉี่ชี้ในอวกาศเนี่ยเขามีกฎอยู่ว่าห้ามฉี่ให้มันได้เลี่ยราดล่องลอยไปตามอวกาศนะครับเพราะว่าบนอวกาศนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแรงโน้มถ่วงที่จะดึงน้ำของเราตกลงไปข้างล่างเหมือนกับโลกไงแต่ถ้าว่าน้ำฉี่ชี้ของเรานะครับมันจะลอยกระจัดกระจายเต็มไปทั่วยานเลยคือเหลืองอ๋อยว่างั้นเถอะครับและความอันตรายเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่ว่าหน้าเราจะไปเลอะน้ำฉี่นะแต่ถ้าว่าถ้าไอเศษน้ำฉี่นี้เนี่ยมันได้กระจัดกระจายกระเด็นเข้าไปยังเครื่องจักรอะไรสักอย่างนะครับมันก็ทำอะไรล่ะก็ตู้มาเครื่องจักรก็กลายเป็นโกโก้คันช์อีกดังนั้นเองนะครับพวกนักบินอวกาศแต่ละคนเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องฉี่ใส่ถุงแทนครับแล้วก็ซิปล็อกเอาไว้แน่นหนาไม่ฉี่มันเล็ดออกมาหลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้ไอ้ฉี่นั่นนะครับมันลอยตุ๊ปองตุ๊เป๋อยู่ในยานอวกาศนี่แหละคงจะเป็นสภาพที่แบบหรรษาน่าดูเนอะคือใช้ชีวิตอยู่ในยานอวกาศที่หนาวเหน็บท่ามกลางฉี่แช่แข็งที่แบบลอยชิงชองกันโอ้ยแค่คิดก็จังไรแล้วไม่อยากนึกภาพแต่ถ้าว่าไอการอยู่ท่ามกลางถุงฉี่นะครับมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่เลยถ้าหากเราจะเทียบภาพกับสิ่งต่อมาที่เขาได้เจอครับนั่นก็คือเพียงแค่วันกว่าๆหลังจากที่นักบินอวกาศทั้งหมดได้ย้ายถ่ายเทมาอยู่ในยานสำรองกันเนี่ยนะครับไอ้ระบบเครื่องของยานสำรองเนี่ยมันก็ได้เตือนขึ้นมาว่า CO2 ในตัวยานมีเยอะไป CO2 ในตัวยานมีเยอะไป หรือว่าระดับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันมีอยู่ในตัวยานนะครับมันพุ่งขึ้นไปเต็มเลยครับซึ่งถ้าหากเราได้อยู่ห้องที่เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์นี้เนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คงกลายเป็นผีเฝ้าอวกาศแน่ๆเลยครับเพราะจากการที่ไม่มีออกซิเจนหายใจใช่ไหม ที่สาเหตุของการที่คาร์บอนไดออกไซด์มันได้พุ่งพรวดขึ้นมาเยอะแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าไอ้ตัวยานสำรองเนี่ยเขาได้ออกแบบมาไม่ให้มันได้ถูกใช้งานได้หลายวันไงพอฝืนใช้งานเข้าไปเยอะๆใช่ไหมครับก็เลยทำให้ไอ้ตัวกรองคาร์บอนที่มันอยู่ในตัวยานเนี่ยมันเสื่อมสภาพครับมันไม่สามารถกรองได้ครบ3วันจนทำให้คาร์บอนที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันอยู่พุ่งขึ้นมาจะเต็มยานครับที่ความโชคดีของเรื่องนี้ก็คือพวกนักบินอวกาศนะครับเขามีกล่องไส้กรองเอาไว้เปลี่ยนเพียบเลยครับแต่ข่าวร้ายก็คือไอ้กล่องไส้กรองนี้เนี่ยมันดันมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมไงต่างจากไอ้ท่อรูกรองอากาศที่มันเป็นรูกลมทรงกระบอกนะครับก็เลยทำให้ไอ้กล่องไส้กรองนี้เนี่ยมันยัดไปในรูตัวท่อไม่ได้ครับที่อันนี้แอดก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึงพวกของเล่นเด็กอะที่มันจะเป็นก้อนบล็อกบล็อกแล้วก็รูรูปทรงต่างๆให้เราต้องหยิบบล็อกต่างๆยัดลงรูรูปทรงนั้นนะครับอย่างเช่นว่ารูปดาวก็ต้องไปใส่กับรูปทรงรูปดาวใช่ไหมสี่เหลี่ยมก็ต้องใส่กับรูปสี่เหลี่ยมครับแต่นี่ไอ้รูที่ยัดใส่เนี่ยมันเป็นรูกลมๆยังไงล่ะสี่เหลี่ยมมันจะไปยัดได้ยังไงล่ะครับดังนั้นเองนักบินอวกาศนะครับก็เลยต้องใช้วิธีการประยุกต์แบบที่แอดก็คาดไม่ถึงเหมือนกันที่เขาจะทำได้นะคือเอาจริงๆพอคนเราใกล้ตายมันก็จะทำอะไรได้ทั้งนั้นแหละคือพวกเขานะครับก็จะไปหาพวกเศษขยะต่างๆที่มีอยู่ในยานนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกเอยกระดาษลูกลังอะไรเอยที่สามารถงัดได้ก็งัดมานะครับรวมถึงถุงเท้าของพวกเขาเองด้วยครับก็เอามาแปะแปะอุดรอยตรงรูท่อพวกนั้นแหละหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เทปกาวพันเข้าไปให้มันพอจะแบบส่งคาร์บอนต่างๆเข้าไปกรองในตัวกล่องกรองสี่เหลี่ยมนั้นได้นะครับเอาเป็นว่าปัญหาเรื่องการกรองคาร์บอนไดออกไซด์นี่ก็จบไปแล้วแต่ถ้าว่ามันก็ยังมีเรื่องต่อมาให้ทำอีกครับก็คือพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องนำตัวยานอวกาศนะครับให้ผ่านชั้นบรรยากาศเพื่อจะลงไปสู่ตัวโลกได้ครับที่ถ้าหากเขาทำพลาดไปทีเนี่ยก็อาจจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าพลังงานอะไรก็ตามนะครับดึงยานไว้ไม่สามารถให้มันกลับลงได้ครับและไอ้ตัวยานนี้เนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งบริวารของรอบโลกนะครับที่ก็ต้องโคจรแบบวนๆรอบโลกโดยที่ไม่สามารถกลับลงมาได้นะครับหรือเอาง่ายๆก็คือพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นผีอวกาศ3ตนที่คอยจ้องมองโลกจากที่ไกลอยู่นั่นเองซึ่งเมื่อเรื่องราวได้ตื่นเต้นขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้ทีวีข้างล่างเนี่ยเริ่มมีการออกข่าวแล้วครับพวกนักอวกาศ3คนนี้ก็ได้ดังเลยที่ผู้คนมากมายนะครับจะคอยมาเอาใจช่วยครับว่าเขาจะรอดลงมากันได้หรือเปล่าจนทำให้แอดอดคิดไม่ได้นะครับกับไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าไอ้การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการจงใจวางแผนของนาซาที่เขาได้เตรียมความดราม่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าที่ถ้าหากมันใช่นะครับไอแผนการสร้างดราม่าครั้งนี้เนี่ยมันก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วล่ะครับแต่เอาเป็นว่าในที่สุดนะพวกนักบินอวกาศทั้งหมดนะครับก็สามารถ บินกลับลงมายังโลกมนุษย์ได้ครับ ก็คือไปตกลงกลางทะเลอะไรกัน และไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่เขาได้ไปเก็บซากไม่ใช่ซากเก็บร่างกายของนักบินอวกาศทั้งหมดมาดูชมนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นร่างกายที่แบบพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คือมันจะซูบผอมกว่านักบินอวกาศทั่วไปที่เขาได้กลับมายังโลกมากนะครับ เนื่องจากว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวอะไรด้วยไงก็แห้งกระหล่องกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการกู้ร่างกว่าจะให้ร่างกายกลับมาเดินได้เนี่ยนานกว่าคนอื่นนะครับ ที่ถึงแม้ว่าไอ้แผนการซึ่งการไปเหยียบดวงจันทร์ของพวกเขาครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่สำเร็จผลนะครับ แต่ถ้าว่าทางนักบินทั้ง3นี้เนี่ยก็ได้รับจารึกในฐานะของผู้รอดเหตุการณ์เฉียดตายในอวกาศมาแทนครับ ว่าแต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าบนด้านมืดของดวงจันทร์นี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือถ้าหากหรือว่าแค่ภายใต้ผืนโลกเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ก็สามารถเข้าไปฟังได้ในคลิปด้านล่างที่แอดให้ลิงก์เอาไว้เลยนะครับผมหรือถ้าใครมี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย